สวัสดีค่ะ อาร์ต พศุตม์เปิดใจครั้งแรกหลังปมดราม่านาฟไม่รู้ว่ามีแฟนแล้ว เรียกได้ว่าหนักใจสุดๆสำหรับนักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์ ที่อยู่มีปมดราม่านาฟ ฉัตรธนันโพสต์ปลื้มหนุ่มอาร์ต จากนั้น สาวนาฟก็ได้อัดคลิปชี้แจงว่าไม่รู้ว่าหนุ่มอาร์ตมีแฟน เคยไปสืบแล้วบอกว่าเป็นผู้จัดการล่าสุดหนุ่มอาร์ตก็ได้มาเปิดใจถึงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น เจ้าตัวเผยว่าเรื่องนี้ค่อนข้างลำบากใจ เพราะถ้าตอบ ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นเราปกปิด ถ้าบอกน้องรู้แล้ว น้องมาทำคอนเทนต์กับเราก็จะกลายเป็นน้องรู้ เอาเป็นว่าตัดสินใจกันเองไม่รู้ แต่ผมไม่เคยปิด ก็อยู่ที่ร้านปกติ เมื่อถามว่าแฟนของหนุ่มอาร์ตคือใครเจ้าตัวได้เผยว่าชื่อปุ้ยเราก็ไม่ได้เปิด แต่เราก็ไม่ได้ปิด เพื่อนสนิทสนิทผมเขาก็รู้ คนนี้เป็นผู้จัดการ คุณด้วยใช่ไหม ตอนแรกไม่ใช่ พอ3 ปีหลังๆผมยุ่งมาก ตอนแรกแม่ดู ตอนนี้แม่ขายหมูกรอบกับน้ำพริก ดีเราก็โยนให้ทางนี้ทำ แล้วสาวนาฟไปเกี่ยวอะไรกับหนุ่มอาร์ต เจ้าตัวเผยว่าน้องนาฟรู้จักกันตั้งแต่10 ขวบ ลำบากใจการตอบเรื่องนี้มากไม่งั้น จะเป็นการโยนทิ้งบอมกันไปกันมา ขอบคุณสยามนิวค่ะ